สวัสดีครับ ก็พบกับผมนะครับ เอ็มจากช่อง SlowDrive นะฮะ วันนี้เราก็จะเกี่ยวกับคลิปทำรถนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ทำ คลิป เอ่อเกี่ยวกับการทำรถมาค่อนข้างนานแล้ว เพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้เราก็เร่งทำเสร็จไปสามคัน แล้วก็เร่ง ลงคลิปไปหมดแล้ว แล้วก็หลังๆก็จะเป็นคลิปท่องเที่ยวนะครับ พอมาคันนี้ คันนี้เนี่ยเป็นรถรถบัดดี้ที่ผมซื้อเอาไว้ นานแล้ว ซื้อได้มาสองปีแล้วนะฮะ ก็กะว่าจะ ทำทำขายเนี่ยแหละครับ แต่ก็ไม่มีเวลาได้ไปเจอเจอเนื้อคู่พอดีที่เขาเขาชอบสไตล์แบบนี้นะครับ แล้วก็คุยคอนเซปต์กันว่าลงตัวว่าเออมันก็เป็นสไตล์ที่ผมชอบทำด้วยนะแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยหน้าฝนงานมันก็อาจจะช้านิดนึง ติดคอมพิวเตอร์อยู่อีกสองคัน ส่วนคันนี้เนี่ย ช่วงที่ผมว่างผมจะเตรียมของไว้ก่อน เตรียมไม้ เตรียมเตียง เตรียมอุปกรณ์เอาไว้ อันนี้ผมทำใช้เวลาสองวันเนี่ยขึ้นใกล้จะเสร็จแล้ว นะครับ หน้าฝนก็จะช้าหน่อยนะฮะ สถานที่ทำงานเราไม่ค่อยเอื้อเท่าไหร่ มีบางคนบอกว่าขยับขยาย เปิดที่ใหม่ จะได้ทำพร้อมกันหลายๆคัน แล้วก็จ้างช่างมาอย่างนี้ ซึ่ง ถ้าเราไปจ้างช่างไปจ่ายค่าที่อะไรอย่างนี้เนี่ย มันจะไม่เหลืออะไรเลย ทุกวันนี้ที่ทำก็คือ เราสนุกที่ได้ทำเองนะครับ ยังชอบทำเองอยู่ แล้วก็เหลือกำไรนิดหน่อยก็เป็นค่าแรงตัวเองนะครับ กับมีค่าแรงของช่างอีกคนหนึ่งนิดหน่อยนะฮะ ก็ชอบที่จะทำเองมากกว่าครับ ยังยังสนุกอยู่ สำหรับ เจ้าของใหม่ของเจ้าบัดดี้คันนี้นะครับ ก็ค่อนข้างจะให้อิสระในการทำงานผม เยอะเลยนะฮะเขาบอกว่า ตามใจเอ็มเลย คิดซะว่าเป็นรถตัวเองนะครับ จะติดอะไรจะทำอะไรยังไง ก็คุยกันแล้วก็ ปรึกษากัน แต่บางอย่างเขาก็ให้ผมคิดแทนได้เลย ออกมาธีมคลาสสิกคลาสสิกหน่อย ก็สลับโหมดกันครับทำพร้อมกัน สองอ่าสามคันนะตอนนี้เนี่ย คันหนึ่งอยู่กับอู่น้าเหลิมไปติดแอร์อยู่ ส่วนอีกคันหนึ่งก็กำลังทำอยู่ คันนั้นจะเป็นแนวแบบว่ามินิมอลเลย คันนี้ก็จะออกแนวแบบว่า คลาสสิกเรโทรหน่อย สลับโหมดกันทำพร้อมกันบางทีก็งงๆอยู่ ก็เดี๋ยวมาติดตามกันครับว่าจะออกมาเป็นยังไง แล้วก็เจ้าของใหม่คือใครนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปทำงานก่อน ส่วนใครที่อยากจะย้อนดูคลิปเก่าๆนะฮะ เรามีลงไว้หลายคลิปนะครับ กดติดตามกันได้เลยนะครับผม ไปละครับ